สวัสดีครับผม สวัสดีสำหรับ FC ทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมาอัปเดตที่หน้าร้านนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้ เป็นรถเกี่ยวไทยเจริญการช่างนะครับ สเปคนะครับ210นะครับเทอร์โบ เป็นเครื่องฮีโน่นะครับฮีโน่ HO 7D นะครับ210แรงม้านะครับรวมเทอร์โบนะครับ มาพร้อมกับปั๊มไดกินเบอร์22นะครับ ปั๊มไดกินเบอร์22ตัวเดิน10นะครับ10 HT นะครับผม มา คันนี้เป็นไซส์ขนาดกลางนะครับ เป็นรถ อุ้มขนาด2ตันนะครับ ตัวนี้ชุดอุ้มนี้จะเป็น ท่อน้ำพุเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็น ท่อส่งข้าวเป็นปรับระดับนะครับ ชุดตู้เป็นชุดตู้เลสนะครับ ชุดตู้เลสนะครับ แล้วก็ ตัวเดิน 10 HT ปากเกลียว2เมตร80ครับ ตัวนี้ก็คล่องตัวเลย นะครับท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ครับ 0803839789 นะครับ 0840483799 แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ 0991641255 0968426625 ครับผม ยินดี รับสายทุกท่านนะครับผม คันนี้มาในราคาพิเศษครับ จัด ให้ในราคาเพียง 290,000 บาทนะครับ 290,000 บาท เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยครับใบแท็กส่วนที่ขาด เดี๋ยวใส่ให้นะครับผม ส่งฟรี 300 กิโลเมตรนะครับ รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอ สำหรับคันนี้อยู่ที่สาขา3นะครับหมู่บ้านหนองหัวช้างตำบลผะไทริน อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปสำหรับคลิปนี้
ทุกวันสุดๆคือจังโลกหน้าบ
ต้อง ขอกราบขอบคุณ FC ทุกท่านู
ดใส่เฮา
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านที่ให้การติดตามรับชม
งานหนักเก่าๆยังหมุนรอบตัวเราวน
สินค้าของทางบริษัทด้วยดีเสมอมาและตลอดไปขอบคุณจากใจทีมงาน พิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม
วน
สวัสดีครับ
หนี้สินทางบ้านกับงานที่เฮ็ดไร้แววหลุดพ้น ได้แต่กอดคอความจนย่างเป็นหมู่ตอนหลังเลิกงาน